Yes! และวัตถุดิบหลักสำหรับการแข่งขันในรอบ Team Battle ก็คือ หัวหมู อะไรพี่
เอาเริ่มต้นนะครับ
ศึกหัวหมู
โหดโหดโหด
เขาบอกว่ายากสุด
ๆประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าคุณมาเป็นวัตถุดิบที่สดอยู่นะ
ค่ะ
ขณะที่ประเทศจีนครับตอนนี้ ดูวิ่งกันมาแล้ววิ่งกันครับ โอ้ยเหมือนทำงานเป็นทีม
แต่ขอโทษหัวหมูสดนะและเวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีนะ
สี่สิบห้า นาทีนี้แบบพันยากมาก
ใช่อ่าเริ่มแล้วเอานี่นี่นี่จัดการไม่เหมือนกันนี่อันนี้ลักษณะเหมือนการเลาะหน้ากาก
เป็นการถอดหน้ากากเลย
คือการถอดหน้ากากเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเขาใช้ส่วนไหน
หนังและ
องค์ประกอบของหน้ากากเนี่ยมันสามารถใช้ได้หมดเลยทั้งองค์ประกอบแต่ว่าอันนี้เป็นการโชว์ทักษะเหนืออย่างหนึ่งนะ
อันนี้เก่งมาก
อ่าแล้วนี้เทคนิคคนละแบบแล้วใช่ไหม
เทคนิคคนละแบบ
การใช้มีดการเลือกมีดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ขณะที่เชฟทีมชาติสิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์นี่ใช้มีด
มีดเลยมีดเลาะมีดเลาะกระดูก
แบบ
แปลว่าคนละแบบกัน
คนละแบบ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นครับเชฟทีมชาติจากประเทศสิงคโปร์นะครับได้ใช้เนื้อส่วนแก้มของหัวหมูนะครับเอามาใช้ในทั้งสามเมนูนี้แหละครับ
อ๋อโอ้เขาใช้สามเมนูใช้หมดเลยฮะขณะที่ตอนนี้ครับเชฟทีมชาติสิงคโปร์ครับ
สังเกตว่าคนแล่เนื้อซอเนื้อก็ทำหน้าที่เดียวไปเลยค่ะแล้วเขาไม่คุยกันนะคะเขามองหน้ากันเฉยๆค่ะ
ก็อาจจะแบ่งคนละอย่างไหมคะ
ใช่
คนหนึ่งทำซุปคนหนึ่งทำแอปคนหนึ่งทำเมน
โอ้เหรอครับคิดว่าอย่างนั้น
เป็นไปได้
คุณตั๊กครับและเชฟทีมชาติสิงคโปร์นะครับช้อปปิ้งวัตถุดิบออกมาดังต่อไปนี้นะครับหอมแดงหอมใหญ่ผักชีเม็ดพริกไทยมะเขือเทศพริก cayenne ออริกาโนไทม์ซีอิ๊วขาวโป๊ยกั๊กปาปริก้าผงกะลามาซาลาขมิ้นแครอทตะไคร้พริกหยวกมะเขือเทศพริกแดงสับปะรดพริกไทยอ่อนส้มโอมันฝรั่ง curcuma powder และกีเนยใสแล้วครับ
ที่ทีมเชฟจากจีนนะครับตอนนี้ก็ยังแบ่งส่วนคล้ายๆกันนะฮะทำงานคนหนึ่งก็มีหน้าที่คอยจัดการวัตถุดิบ
เนื้อสัตว์
อีกคนหนึ่งก็อยู่หน้าเตาเหมือนกันเลยครับวิธีการจัดการ
คุณตั๊กครับและเชฟทีมชาติจากประเทศจีนใช้วัตถุดิบต่อไปนี้ในการแข่งขันในรอบนี้นะครับมะเขือเทศเนยบรอกโคลีหัวหอมกระเทียมซาลารี่มะนาวบีทรูทพริกแดงพริกเหลืองซอสพริกใบมะกรูดตะไคร้ต้นหอมมะเขือเปราะและข้าวตังรวมไปถึงต้นหอมแล้วครับ
อ๋ออันนี้ออกแนวผสมผสานไทยกับฝรั่งนะ
เอเชียแน่นอน
เอเชียแน่นอนเชฟทีมชาติจากสิงคโปร์ทำอะไร
อันนี้ไม่น่าจะใช่ซุปแล้วนะคะ
อันนี้เหมือนผัดอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ
คุณตั๊กครับในตอนนี้ทีมเชฟจากประเทศสิงคโปร์นะครับนำเนื้อส่วนแก้มมาใช้ในเมนู Indian style ทั้งสามเมนูในส่วนของ appetizer เขาจะเป็นการผสมผสานระหว่างไทยกับ Indian salad แล้วก็ส่วนในส่วนของซุปนะครับจะใช้เป็น tomato soup และ main course คือ pork masala นั่นเองล่ะครับ
โอ้
อ๋อมาซาล่า
ขณะที่ประเทศจีนครับตอนนี้
โอ้โห
นี่คือตัวซุปแก้มหมู
แก้มหมูบด
ถูกต้องแล้วครับคุณแอนนาครับและในตอนนี้เชฟทีมชาติจากจีนนะครับเขากำลังทำซุปโดยใช้แก้มหมูมาบดนะครับหลังจากนั้นฟาดที่เหนียวและผสมแป้งอเนกประสงค์ลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ปั้นเป็นก้อนได้นะครับตอนนี้ที่เราเห็นนะครับเขานำไปต้มให้สุกช้าๆเหมือนกับนำไปตุ๋นด้วยไฟเบาๆเพื่อเสิร์ฟเป็นซุปแก้มหมูแล้วครับ
โอ้ เห็นตั้งแต่ตอนเขาตีนะตีตีตีเนี่ย
แล้วเนี่ยคือสิ่งที่เวลาคนพูดคำว่าเชงเชง
อ่า
หมายความ
อันนี้
คือลักษณะอย่างนี้
คือใสแบบนี้เลย
อันนี้มาที่สิงคโปร์
ที่สิงคโปร์บ้างดีกว่า
สิงคโปร์ครับอันนี้เหมือนแกงอินเดียแน่
มันแบบรส
อินเดียเลยคุณ
คุณบีครับนี่คือซอสมาซาล่าของเชฟทีมชาติสิงคโปร์นั่นเองนะครับเขาจะเสิร์ฟใน main course ซึ่งองค์ประกอบมีหอมใหญ่มะเขือเทศมาซาล่าขมิ้นพริกป่นผัดให้เข้ากันหลังจากนั้นนะครับเมื่อเคี่ยวจนได้ที่แล้วเขาก็เอาไปปั่นเพื่อทำเป็นซอสละเอียดสีสวยแบบนี้ล่ะครับ
ๆโอ้ยเฮ้ยน่าสนใจครับอันนี้
แล้วบอกว่าทางสิงคโปร์จะได้เปรียบหรือเปล่าเพราะว่ารสชาติเขา
แรง
เข้มข้นกว่า
ด้านของฝั่งเชฟทีมชาติสิงคโปร์อันนี้เป็นแก้มหมูแน่ๆ
แน่นอน
คุณตาครับและที่เราเห็นนะครับนี่คือฝีมือของทีมเชฟจากประเทศสิงคโปร์นะครับเขาจัดการแก้มหมูโดยใช้แก้มหมูไปต้มในหม้อแรงดันที่มีส่วนผสมของมะเขือเทศพริกชี้ฟ้าโรสแมรี่ bay leaf เกลือพริกไทยนะครับแล้วก็จะใช้ในทุกคอร์สเลยนะครับ
เยี่ยมเลยครับอันนี้เขายืนยันว่าเขาใช้แก้มหมูทุกคอร์สเลยคือยืนยันว่ามันต้องนิ่มแน่นอนทีมเชฟจากประเทศจีนครับตอนนี้
โอ้ยนี่ไง
อันนี้
เคี้ยวมันต้องกรึบๆนิดๆนะ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับทีมเชฟจากประเทศจีนนะครับได้ใช้หูหมูมาตุ๋นกับเครื่องพะโล้แล้วในนั้นยังมีขิงโป๊ยกั๊กอบเชยซีอิ๊วดำต้นหอมญี่ปุ่นตุ๋นในหม้อแรงดันจนนุ่มนะครับเดี๋ยวเขาจะหั่นแล้วก็เสิร์ฟนะครับเป็นสลัดหูหมูต้มยำนะครับ
โอ้
สลัดหูหมู
ดูครับฝั่งเชฟทีมชาติสิงคโปร์
น่าสนใจมากนะของเชฟสิงคโปร์
เฮ้ยแต่สลัดก็เสร็จแล้วเนี่ยกำลังลงแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะการเร่งเวลาอาจจะมีผลต่อรสชาติของเขานะครับ
อาสุกินี่เสร็จแล้วเออเร็วนะคุณเนตรแสดงว่าไส้เขาสุก
เสียกระทะ
ขณะที่ประเทศจีนครับตอนนี้
สวย
เนี่ยสวยมาก
สวยสวย
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
สิบวินาทีนับถอยหลังเก้าแปดเจ็ด
หก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและหมดเวลา
โอ้ my god